กราบขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณโณ วัดดง จังหวัดนครนายก วัดดง เป็นวัดเก่าแก่อยู่คู่กับชุมชนบ้านใหญ่ มาตั้งแต่สมัยช่วงปลายกรุงศรีอยุธยาราวๆ ปี พุทธศักราช 2304 เดิมชื่อ วัดบ้านดง เพราะหมู่บ้านตรงบริเวณที่สร้างวัดสมัยนั้นเรียก บ้านดง ภายหลังจึงเหลือแต่วัดดง โดยชาวบ้านดงได้ทำการถางป่าให้โล่งเตียน เพื่อต้องการใช้พื้นที่ทำไร่ทำสวน ขณะทำการถางป่าอยู่นั้น ได้พบเศียรพระพุทธรูป ต่อมาชาวบ้านได้ช่วยกันปลูกโรงไม้ ไม้ไผ่มุงด้วยหญ้าคา แล้วนำเศียรพระพุทธรูปไปไว้ เพื่อให้ชาวบ้านดงได้เคารพบูชา และก่อสร้างวัดขึ้นในบริเวณนั้น ต่อมาได้รับการพัฒนาเรื่อยมาจากชุมชนชาวบ้านดง พระประธานในอุโบสถ วิหารหลวงพ่อสามพี่น้อง พระประธานองค์ที่หนึ่งมีนามว่าพระพุทธนิมิตสำริดโชค องค์พระพุทธรูปประทับในอิริยาบถนั่งขัดสมาธิราบ ปางมารวิชัย ลงรักปิดทองจัดอยู่ในกลุ่มพระพุทธรูปศิลปลาว สกุลช่างเวียงจันทร์ พระประธานองค์ที่สอง พุทธลักษณะประทับในอิริยาบถนั่งขัดสมาธิราบ ปางมารวิชัย พระประธานองค์ที่สาม พุทธลักษณะประทับในอิริยาบถนั่งขัดสมาธิราบ ปางมารวิชัย ปูนปั้น
MThai Community ที่สายมูห้ามพลาด อัปเดตคอนเทนต์สดใหม่ วอลเปเปอร์เสริมดวง ปรึกษาดวงชะตากับหมอดูคุณภาพ ปฏิทินฤกษ์มงคล สถิติเลขสลาก พร้อมคำทำนายฝัน MThai มูครบจบในแอปเดียว